อย่างที่ทราบนะครับว่าคดีของน้องแตงโมตอนนี้นะครับก็มีการเรียกว่ากล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีการนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรม ซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในเรื่องนั้นนะครับก็มีข้อมูลนะครับที่ปรากฏออกมาก็เรื่องของนะครับรองเท้านะครับเรื่องของรองเท้า ซึ่งแน่นอนครับในการที่เรียกว่าถ้าเป็นวิธีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในคดีต่างๆเนี่ยต้องรวบรวม ข้อมูลหลักฐานทั้งหมดใช่หรือไม่ในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเข้าสำนวนหรือไม่นะครับแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้วิธีการที่เรียกว่าอาอยากเอาอะไรเข้าสำนวนก็เข้าไม่อยากเอาอะไรเข้าสำนวนก็ไม่เอาเข้าหรือเปล่าอย่างกับเรื่องของนะครับร่างของน้องแตงโมนะครับต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจที่น่าแปลกใจมากก็คือว่าตอนที่ ตอนที่